อ่ะสวัสดีเพื่อนนะครับชาวแฟน FC Mobile และแฟน YouTube ทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็กลับเข้าสู่เกม FC Mobile กันอีกเช่นเคย นะครับวันนี้ผมมีสปอยนะครับ จะมาบอกนะที่กำลังจะเข้าในวันพรุ่งนี้นะก็คือวันพฤหัสที่ 15 กุมภาพันธ์นะช่วง 8 โมงเช้านะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับมาแน่นอนนะครับก็คือการแลกเปลี่ยนนะครับเนี่ยก็ OVR 96-97 เห็นปะที่จะหมดลงในวันพรุ่งนี้นะช่วงเช้าก็จะมีอันหนึ่งมาแทนก็คือจะเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ OVR นะครับ 95ได้ 95 นะครับแล้วต้องใช้ OVR เท่าไหร่นะครับในการแลกเปลี่ยน 95 ก็ต้องใช้ OVR 93 วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนิดนึงไม่ถึงกับลึกหรอกนะครับว่าจะมีตัวอะไรเข้ามาบ้างและในการสุ่มครั้งเนี้ยมันน่าจะคุ้มไหมในการดองตัวเพื่อเก็งกำไรหรือในการดองตัวเพื่อสุ่มนะครับสำหรับผมนะคุ้มแน่นอนในราคานี้นะครับ OVR 95 นะครับใช้ 93 94 ในการแลกเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับที่จะเข้ามาก็ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนๆบางคน <coughs> แล้วก็นะครับสปอยจากเมืองนอกนะครับที่ คาบข่าวมาถึงหูนะครับนะครับทั้งกลุ่ม FC Mobile แล้วก็สปอยนะครับที่ต่างประเทศนะครับที่เห็นมานะคิดว่าไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะถ้า EA ไม่เหลี่ยมนะครับก็จะเข้ามานะครับเราจะมาดูกันว่ามีตัวอะไรเข้ามาบ้างแล้วมันน่าสุ่มไหมนะครับ OVR 95 นะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ อาจจะนิดหน่อยผมว่าไม่น่าจะผิดพลาดหรอกนะครับนี่ฮะอันนี้ก็คือ OVR 95 ทั้งหมดที่มีในชุดของเกม FC Mobile นะครับส่วนที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับตัวแรกเลยก็คือนี่นะครับ นี่ นะครับวิเอล่านะครับล่างนี้เลยนะครับล่างนี้เลยนะครับนี่ OVR 95 เป็นตัวน่าจะอาจจะแพงที่สุด ในชุดของ OVR 95 ที่กำลังจะมาให้สุ่มเลยนะให้แลกเปลี่ยนให้ ใช้ 3 ตัวในการสุ่มนะครับ นี่นะครับนี่สวยป่ะน่ามากนะตอนนี้ราคา 300M เพราะมันยังไม่มีหรอกมั้งนะครับเพราะมันเข้าพรุ่งนี้นะครับนี่ตัวแรกนะเห็นป่ะสวยป่ะใช้ 93 94 แรกถ้าเจออย่างนี้ก็แจ่มดีตัวที่2นะครับก็จะเป็นเตโอนะครับเตโอนะครับเตโออยู่ไหนเดี๋ยวดูกันนะนี่เตโอน่าจะล่างนี้นะถ้าไม่มีคือล่างอะผมไม่มั่นใจว่าใช่ล่างนี้ไหมแต่ผมคิดว่าใช่นะครับถ้าไม่ใช่ก็ต้องขออภัยนะครับแล้วก็เตโอหรือเฮอร์นันเดสนะครับนี่ตำแหน่ง LB นะครับน่าจะเป็นตัวนี้ OVR 95 เพราะเห็นมีแค่ตัวเดียวนะครับนี่ที่จะเข้ามาให้สุ่มนี่คือตัวที่2นะน่าปะน่าสนใจป่ะเพื่อนๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราตอนท้ายเราจะมาดูกันด้วยว่าตัวไหนที่น่าดองเอาไว้ขายหรือไว้สุ่มนะครับนั่นนี่คือตัวที่2แล้วตัวที่3ก็จะเป็นฟานไดนะครับล่าง 95 ฟานไดนะครับล่าง 95 ก็จะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่มีตอนนี้เพราะต่ำกว่านี้จะเป็น 94 นะครับนี่สวยป่ะ โหถ้าตัวนี้จริงนี่แจ่มผมว่าใช่นั่นแหละหรือว่าจะเป็นร่างใหม่วะผมว่าน่าจะร่างนี้แหละนะครับนี่ฟันไดนะครับแล้วอ่ะนี่ตัวต่อไปนะครับเป็นจูดนี่ครับนี่ น่าห้ามพลาดเลยนี่ OVR 95 ราคาตอนนี้มันก็เดี๋ยวมันจะลงอีกนะครับเดี๋ยวมันจะลงอีกเพราะว่ามันมีให้สุ่มนะครับไอ้ช่วงลงอ่ะเราช้อนไว้ได้นะพอมันหมดการสุ่มแล้วว่าเราเอาเก็งไว้เก็งกำไรมันขึ้นอยู่แล้วนะครับนะแต่ต้องให้ซื้อราคาต่ำสุดนะ นะครับนี่ครับมีมาให้สุ่มคือแต่ละตัวที่มีมานี่คือรอบนี้ผมว่าคุ้มอ่ะผมว่าตัวดีๆทั้งนั้นเลยจูดนี่ครับจูดแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นนะครับ แล้วก็จะเป็นโรดี้นะครับโรดี้นะครับโรดี้นะครับกองกลางนะครับ C ตำแหน่ง CM นะครับนี่นะครับแมนซิตี้นะครับนี่โรดี้นะครับ OVR 95 นี่ตัวนี้นะครับนี่ตัวต่อไปแล้วก็ RW ปีกนะครับของลีนิโอเมสซี่นะครับตัวต่อไปนะโหโคตรแจ่มนะครับน่าจะเป็นตัวนี้ร่าง 95 ใช่ไหมมีตัวเดียวอะนะครับมีตัวเดียวนะครับมีตัวเดียว 95 เดี๋ยวดูก่อนนะใช่ไหมลีโอเมสซี่น่าจะมีร่างเดียวก็น่าจะตัวนี้แหละนะครับ ไม่มีละโอเคนี่แหละเอ้ยนี่อาจจะร่างนี้อาจจะร่างนี้นะครับน่าจะเป็นร่างนี้หรือร่างเมื่อกี้น่าจะร่างนี้นะเพราะว่าเป็น TOTY นะครับ นะครับนี่ร่างนี้นะครับแล้วก็ตัวต่อไปเป็นฮาแลนด์ OVR 95 ฮาแลนด์ก็น่าจะเป็นร่างนี้นะครับ นี่ครับที่จะเข้ามาในแพ็คคือโอ้โหแต่ละตัวแม่งโคตรน่าเล่นเลยจริงนะเว้ยสุ่มอะไรแม่งก็น่าเล่นไปหมดอะจริงๆนะครับนะผมยังดองไว้เลยนะครับน่าสุ่มได้3รอบนะ นะฮาแลนด์นะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตำแหน่งกองหลัง CB ลูเบนดีอาร์ตนะครับลูเบนดีอาร์ตนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะลูเบนดีอาร์ตนี่อ่ะร่างนี้นี่ติดตัวนี้นี่นะครับนี่ลูเบนดีอาร์ตนี่ร่างนี้ร่าง TOTY นะครับนี่ที่จะเข้ามาในการสุ่มนะครับแล้วก็ต่อไปนะปุสกัตเป็นไอคอนนะตัวไอคอนนะปุสกัตนะ ปุสกัตอยู่ไหนเอ่ยนี่อันนี้ไม่ใช่นี่ปุสกัตนะครับนี่ สุดจัดครับปุสกัตนี่นะครับน่าสนใจไหมปุสกัตเก่งนะบอกเลยตัวนี้นะครับ OVR 95 การยิงนี่คมกริบนะครับ นะถนัดซ้าย 5 ขวา 4 นะครับนี่นะทีมชาติฮังการีนะครับ อ่ะนี่ครับ4ดาวด้วยนะนี่ครับบุสกัตก็จะเป็นไอคอนอีกหนึ่งตัวที่เข้ามาในแพ็กการสุ่มรอบนี้นะครับแล้วก็อองรีนะครับนะไอคอนเช่นกันนะ OVR 95 อองรีนี่นะครับอองรีนะครับนี่ตอนนี้ก็ยังถือว่าสูงอยู่ 97 ล้าน ใครที่หาไว้ใช้เนี่ยตัวที่ผมสปอยไปเนี่ยถ้าเข้ามาครบจริงๆนะครับเราไม่อยากสุ่มรอราคาลงมันลงแน่ช่วงสุ่มนะครับก็ไปช้อนตอนนั้นมันจะถูกกว่านี้ค่อนข้างจะหลายตังค์เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทริคดีๆนะที่นำมาฝากนะครับอันนี้อ่ะสปอยต่อนะครับนี่เป็นอองลีนะครับร่างนี้ 95 แล้วก็โมดิตนะนี่ครับนะลูก้าโมดิตนี่ร่างน่าจะร่างนี้ปะโมดิตมีร่างเดียวปะนะครับโมดิตนะครับร่าง OVR 95 ขออภัยครับนะโมดิตมีแค่ร่างเดียวเนาะถ้าผมหาเจอไม่เจอนะก็น่าจะเป็นร่างนี้แหละนะครับคิดว่าน่าจะใช่นะครับเพราะลูก้าโมดิตมีร่าง OVR 95 ร่างเดียวนะครับนี่ตัวต่อไปก็คือโมดิตนะ แล้วก็ต่อจากโมดิตก็จะเป็นซาร่านะครับซาร่า OVR 95 นะครับซาร่าอันนี้ก็ 95 ใช่ไหมตัวนี้หรือเปล่านะครับซาร่านะครับ โอเคซาร่าน่าจะร่างนี้นะครับเนี่ยมันมีร่างเดียว OVR 95 เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดนี่นะครับนะเด็กลิเวอร์พูลไม่ควรพลาดนะรายการนี้นะ น่าสุ่มมากคือแต่ละตัวแม่งโคตรน่าเล่นเลยอ่ะสำหรับผมรู้สึกว่าคุ้มสุดเลยนะแล้วก็ ผมลืมเอ็มบัปเป้นะครับตัวหนึ่งนี่เอ็มบัปเป้นะครับนี่ OVR 95 ก็มีในชุดนี้เหมือนกันนะครับนี่ OVR 95 มันจะดูโหดเกินไปวะชุดเนี้ยมันน่าสุ่มเกินไปป่ะวะนะครับนี่มีเอ็มบัปเป้ด้วยนะครับนี่นะครับน่าสุ่มไหมนี่นะครับ OVR 95 TOTY อุ้ยแต่ละตัวที่เข้ามาแม่งโคตรคุ้มเลยนะจริงๆแล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือโรนัลโดนะครับนี่เซเว่นนะครับ OVR 95 น่าจะร่างนี้แหละเพราะโรนัลโดมีร่างเดียวมากกว่านี้ก็จะเป็น 97 96 แล้วนะครับนี่นะครับตัวสุดท้ายในการสุ่มแพ็คครั้งนี้โอ้โหแต่ละตัวแม่งสุดยอดจัดอะแต่ละตัวดูดินะวีล่าเตโอฟานไดจูดเอ็มบัปเป้โรดี้เมสซี่ฮาแลนด์ลูเบนดีอาร์ตปุสกัตนะอองลีโมดิตนะซาร่าและก็โรนัลโดนะครับแต่ละตัวคือคุ้มจัดๆเลยนะครับแล้วในการแลกเปลี่ยนเนี่ยควรจะต้องดองตัวไหนในการสุ่มเพราะว่าพรุ่งนี้ผมมองแล้วยังไงขึ้นแน่นอนนะครับไอตัวที่เป็นอะไรสุ่มนะครับตัวที่จะใช้ในการสุ่ม OVR 95 นะครับก็จะเป็นreset ก่อนก็จะเป็นก็ OVR 93 ถึง 94 นะครับผมแนะนำว่าถ้าจะดอง 93 ดีกว่านะครับเพราะ 94 จะสูงกว่า 93 อยู่แล้วนะครับมาดูกัน 93 นะตัว 93 เนี่ยผมคิดว่านะอาจจะใช้ นะครับมีโอกาสสูงที่ EA จะเหลี่ยมใช้แต่ทีตัว TOTY นะครับมีโอกาสเป็นไปได้เพราะก่อนหน้านี้แม่งก็มีแพ็คที่ต้องใช้แต่ตัว TOTY 96 97 ก็ต้องใช้แต่ตัว TOTY นะครับแต่ก็เป็นไปได้ที่อาจจะใช้อันอื่นด้วยนะครับนี่นะอาจจะใช้ตัวพวกนี้ด้วยก็เป็นไปได้แต่ถ้าจะให้ดองแล้วไม่ให้เจ็บตัวนะครับกันไว้ดีกว่าแก้นะแนะนำดองตัว TOTY นะครับนี่ซิวาก็ได้ดองตัวนี้นะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 9M7 แต่ผมเลือกดองไอ้นี่นะดีแคนไลท์นะครับตัวนี้เพราะน่าจะถูกสุดในตลาดโอ้เมื่อวาน 8M กว่าขึ้นมา 9M แล้วอะนะครับราคามันเริ่มไหลขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับหลังจากรีพรุ่งนี้เช้า8โมงก็น่าจะเข้ามาแล้วในการสุ่มคือตัวอะไรก็น่าใช้หมดเลยนะนี่ไลท์ก็ได้หรือตัวนี้ก็ได้นี่ตัวนี้ราคายังผมว่าต่ำสุดใน OVR 93 แล้วเป็นตัว TOTY คือเราดองตัว TOTY อย่างน้อยเนี่ยนะครับ ถ้าแม่งเหลี่ยมเป็นใช้ตัว TOTY เนี่ย ก็ยังรอดอะนะใช้ได้ แต่ถ้ามันใช้ตัวอะไรก็ได้ก็ยังถูกกว่าอยู่ดีอะตัว TOTY เพราะเนี่ยดูดิตัวอื่นเนี่ยถ้าไม่ใช่ TOTY ก็มันก็อยู่ประมาณเนี้ยเราเลือกดองอย่างนี้ดีกว่านะครับเนี่ยนะครับรอบหนึ่งตัวหนึ่งในการแลกใช้ 3 ตัวนะใช้อย่างเงี้ย3ตัว คนหนึ่งเนี่ยน่าจะสุ่มได้ 3 รอบก็คือ 9 ตัว ผมก็เลือกดองไว้ 9 ตัวนะครับนี่นะผมดองเคไลท์ไว้ 9 ตัว ซื้อตอนน่าจะ 8M9 มั้งจำไม่ได้เหมือนกันนะครับนี่ซื้อไว้นะครับนี่ผมดองคือดองไว้แค่เอาไว้สุ่มนะครับแต่ใครจะดองไว้เก็งกำไร ผมถามว่ามันไปได้อีกไหมถ้ามันเข้าตามนี้นะ เข้าตามนี้นะ OVR 95 เข้าตามที่ผมพูดนะ ผมว่านะครับ ผมบอกเลยว่า ราคาขึ้นแน่นอน เพราะแต่ละตัวที่ผมพูดไปเนี่ยแม่งมีแต่ตัว top top ทั้งนั้นเลยซึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะเข้าทั้งหมด หรือโอกาสดึงตัวไหนออกก็มีเป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ลองดูแต่ผมคิดว่าเข้าแน่นอนนะครับ น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้า EA ไม่เหลี่ยมนะเพราะว่าโปรแกรมตามที่สปอยเนี่ยเขามาวางมาประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็แม่นนะจากแหล่งข่าวคนนี้นะครับเนี่ยนะครับก็คือ OVR 96ถึง97เนี่ยอันนี้เขาก็บอกก่อนล่วงหน้าประมาณ2วัน ว่ามันจะต้องใช้ TOTY 95 3 ตัวในการสุ่มนะครับนี่แพ็คนี้ก็ถามว่าคุ้มไหมตัว TOTY เนี่ย95เนี่ยนะครับประมาณนะถูกสุดก็จะเป็นพวก นี่นะครับพวกไอ้นี่นะครับเบิร์กแคมป์นะครับเนี่ย 41M เนี่ยใช้ 3 ตัวในการแลกก็ 120M อ่ะอันนี้ 9697 นะใช้ 3 ตัว 120M เนี่ย ถ้าคุ้มเลยคือมีแค่ 2 ตัวคือ gullit กับโรนัลโดนะที่เหลือเจ๊งหมดอะนะครับ 120M เนี่ยขายได้เกิน 120M เนี่ยจะมีแค่ gullit กับโรนัลโดถ้าได้ 3 ตัวเนี่ยฮาแลนด์นะครับเนี่ยคาร์ลอสแล้วก็รูเบนดีอาร์เนี่ยเจ๊งหมดเลยนะครับแพ็คนี้ผมมองว่าแพงไปหน่อยนะครับแต่ส่วน93ใกล้เนี่ยสุ่ม 95 ที่กำลังจะเข้าพรุ่งเนี่ยมันใช้ OVR 93 94 3 ตัว แล้ว OVR 93 94 เนี่ยนะครับมันอยู่ประมาณตีไป 10M ละกันนะครับในการสุ่มรอบหนึ่ง 30M นะครับแล้วเพื่อแลกกับ OVR 95 แล้วแต่ละตัวจำๆทั้งนั้นเลย ผมมองว่ายังไงก็ยังคุ้มนะ ถ้ายังซื้อในราคาที่ rate อยู่ 9M ถึง 10M อ่ะนะ3ตัวก็ 30M 30M เนี่ยผมถามหน่อยเจอเตโอ เจอฟานไดเจอจูดเจอเอ็มบัปเป้เมสซี่ฮาแลนด์นะครับนะอองลีนะครับซาร่าโรนัลโดยังไงก็คุ้มนะวีล่าเงี้ยไม่คุ้มเหรอคุ้มนะ ผมมองว่าราคานี้ยังเป็น rate ที่รับได้นะครับสำหรับคนที่อยากสุ่มนะครับ นะครับก็ดองกันไว้ใครดูคลิปนี้ก็รีบดองไว้เลย ไม่จำเป็นต้องดองไว้ขาย แต่เพราะว่าในตัวตลาดก็เยอะแต่ผมว่าขึ้นนะครับขึ้นแน่แต่มันจะมีจังหวะที่คนเทขายนะเทขายแน่นอนมีแน่นอนพรุ่งนี้รอดูไว้เลยนะครับแบบแข่งกันขายเพราะตัวมันเยอะ OVR 93 แต่ผมว่าต่อให้เทมาไงนะคนเล่นทั่วโลกอ่ะ มันขยับขึ้นแน่ ถ้าจะดองไว้เก็งกำไร อาจจะได้นิดหน่อย หรืออาจจะไหลเลย ถ้ามันเข้าตามครบตามที่ผมบอกนี่แม่งไหลแน่ เพราะว่าแต่ละตัวคือแม่งโคตรน่าสุ่ม 30M แลกกับ OVR 95 แต่ละตัวนี่ผมมองยังไงว่าแม่งก็โคตรคุ้มนะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาเอาแล้วกันนะส่วนผมนี่ดองไว้แค่ 9 ตัว ถ้าเจ็บก็เจ็บไม่น่ามากอะเอาแค่สุ่มพอนะครับไม่ได้ดองเก็งกำไร นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ สปอย เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลงให้เลยนะครับ จะคนที่ผ่านมาผ่านไปจะได้รีบดูรีบซื้อหรือว่าถ้ากลัวก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็แล้วแต่นะครับ ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับนะก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆอะไรหรือเกี่ยวอะไรกับ FC Mobile นะจะมาบอกก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ